โอ้ว้าวมันฝรั่งทอดกรอบโอ้ยอีกแล้ว เป็นแบบนี้ทุกกะทีเลย อืมก็อร่อยดีอยู่นะเนี่ย กินพายตอนร้อนๆนี่อร่อยสุดๆเลยล่ะจะบอกให้ แต่มันร้อนเกินไปนะสิจะทำยังไงดีล่ะทีนี้โอ้อย่านะอย่านิ้วของฉันอุ้ยร้อนจังออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะออกมาซะดีๆโหเสื้อฉันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะทีนี้โอ้ยวันนี้มันคงไม่ใช่วันของฉันจริงๆแหละโถโถไม่เอาน่าเลิกบ่นได้แล้วมันน่ารักออกจะตายไปนี่จะต้องเป็นผลงานชิ้นโบแดงแน่ๆเลย <laughs> ฉันชอบวาดภาพและฉันก็วาดได้สวยมากๆเลยด้วยว่าไหมแหมฉันละภูมิใจจริงๆถึงแม้ว่าฉันจะไม่ชอบมันก็เหอะ <laughs> เอาละเรียบร้อยแล้วดูได้เลยจ้ะอีหีสกปรกซกมกจังวันของฉันพังพินาศหมดเพราะนายคนเดียวเลยแต่แต่ว่าฉันตั้งใจทำมากๆเลยนะ ซูซี่นี่สุดยอดมากๆเลยล่ะทั้งอร่อยแล้วก็แถมมีประโยชน์สุดๆเบ็ตตี้นั้นตื่นเต้นสุดๆว้าวว้าวกลิ่นหอมหวนดีจังเลยและก็น่ากินมากๆอีกด้วยอืมเลิกชมกันได้แล้วนะฉันหน้าแดงไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะต้องจับตะเกียบให้ได้ก่อนโอ้โหยฉันใช้ตะเกียบไม่เป็นเลยจริงๆ จักรจี้จังเลยเธอจ๋าหยุดนะหยุด <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะจักรจี้แล้วถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ล่ะ ฉันคิดได้แล้วโอ้นี่คุณรอฉันอยู่เหรอคะเกือบจะถึงแล้วเกือบจะถึงแล้วโอ้ยโหหล่นซะแล้วอ่ะฉันไม่เคยทำสำเร็จเลยสักทีโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะเบ็ตตี้ซูชิเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของซอสแล้วล่ะพอกันทีฉันคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะงั้นก็เอาเป็นว่าใช้มือนี่แหละกินไปเลยดีกว่ามันก็น่าจะอร่อยเหมือนกันแหละนะงั้นก็ทิ้งซูชิคำนี้เอาไว้ในถ้วยไปเลยละกันเรามาเต้นรำให้เหมือนว่าไม่มีใครอยู่เลยดีกว่าเนาะเนาะใช่จัดไปเลยจ้าเราจะปาร์ตี้กันทั้งคืนอะไรจะดีไปกว่านี้อีกล่ะใช่ปะดีใจจังที่เราได้เจอกันอีกครั้งนี่คงเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลย โอ้ว้าวว้าวปีกไก่รสแซ่บอยากจะชิมจนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยเจ๋งเจ๋งกลิ่นหอมหวนชวนหิวสุดๆเลยอ่ะ <laughs> ฉันว่ามีคนชอบฉันแล้วล่ะมานี่ซะดีๆเร็วๆแม่สาวน้อยว้าวอร่อยจังเอาละนะแล้วจะเอาชิ้นไหนต่อดีล่ะเลือกไม่ถูกเลยแฮะเลือกฉันสิไม่เอาเลือกฉันฉันอร่อยกว่าเยอะเลยงั้นก็เอาเป็นว่ากินทั้งสองชิ้นพร้อมกันเลยดีกว่าโอ้โห อร่อยเหาะเลยฉันรักไก่ทอดสุดๆโอ้ยอุ้ยเฮ้ยเริ่มจะเผ็ดแล้วสิขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยอะไรกันไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้อย่างนั้นเหรอ <laughs> ช่วยด้วยฉันอยากจะได้ถังดับเพลิงโถ่เฮ้ยไม่มีอะไรช่วยหายเผ็ดได้แล้วถ้าเกิดว่าลองอีกชิ้นหลังมันจะเป็นยังไงเนาะเฮ้ยยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีกเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยเรียกรถพยาบาลให้ที เสียเวลาเปล่าๆน่ะพวกเราน่ะเผ็ดจี๊ดจ๊าดจะตายไป อู้นมนี่นะฉันรอดแล้วใช่ไหมเผาไหมเผาไหมทุกๆอย่างกำลังเผาไหมเอาละจ้ะสาวๆจ๋าได้เวลาโบกมือลากันแล้วนะโอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ทำอะไรกันฮะเร็วเข้ารีบหนีกันเลยดีกว่าขอให้โชคดีนะจ๊ะโอ้ยคอยยังชั่วหน่อย
Hey, you. Uh-huh. Oh. Bye-bye.
perfect มากๆเลย พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนีคือเมนูสุดพิเศษของฉันแหมแหมก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วละนี่ฉันเองไม่มีใครจะมาเปรียบเทียบกับฉันได้แล้วโอ้โอ้แม่เจ้าเว้ยลูกค้าจะต้องชอบใจมากๆแน่เลยลงไปในกล่องเลยจ้าในนั้นสบายสุดๆเลยล่ะจะบอกให้แน่นอนที่สุดเร็วเข้าพาฉันไปหาเจ้าของสิเรียบร้อยแล้วจ้าไปเลยเร็วเข้าอย่าไปสายล่ะเรามีเวลาไม่มากนักนะเฮ้ยฉันว่าฉันไปทันนะใกล้ถึงกันแล้วล่ะว้าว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 เบาๆหน่อยได้ไหมเอ้ยเอ้ยทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะเอ๊ะคนส่งอาหารถึงไหนกันแล้วเนี่ยหิวชะมัดเลยโอ้มาแล้วเหรอรับเงินไปจ้าแล้วก็ส่งพิซซ่ามาเลยโอ้ที่รักของข้า
Oh. Hmm.
เฮ้ยแย่ชะมัดเลยเป็นแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยหน้าพิซซ่าหลุดออกจากตัวแป้งหมดเลยดูสิโถโถน่าสงสารจริงๆผู้หญิงคนนั้นทำแบบนี้กับนายเหรอวันของฉันถูกทำลายไปแล้วล่ะ การสืบสวนสอบสวนผ่านไปได้ด้วยดีแต่บางคนสนใจมื้อเที่ยงซะมากกว่า
Mm.
ว้าวฉันชอบกินโดนัทสุดๆอืม น่าอร่อยจริงๆด้วยอ่ะน่ารักที่สุด <laughs> คุณก็พูดเกินไปเขินเป็นบ้าอยู่แล้วเนี่ย
Hmm.
เฮ้ทำอะไรของคุณน่ะออกไปนะออกไปฉันไม่ชอบแบบนี้ เฮ้ย
Oh no.
น้ำลายฉันหกหมดแล้วเนี่ยอีน่าขยะแขยงชะมัดเลยแย่คนกิ้งลูกออกไปนะออกไป อย่านะชีวิตฉันจบแพ้แล้วทำไมฉันจะต้องมาเจอเจออะไรแบบนี้ด้วยว้าวอร่อยจังเลยคาร์โบไฮเดรตดีต่อทุกๆคนเลยดื่มกาแฟต่อเดี๋ยวก็อิ่มแล้วเฮ้นี่เธอเบื่ออย่างนั้นเหรองั้นเราไปว่ายน้ำกันดีกว่าไหมโหให้ตายเหอะตอนนี้ฉันกำลังจะจมน้ำอย่างนั้นหรือช่วยด้วยโถโถไม่ต้องกลัวไปหรอกนะมันจะต้องสนุกสนานมากแน่ๆเลยอันนี้แว่นตากับสน็อกเกอร์ <laughs> มันก็เหมาะสมกับเธอดีนะอ๋อฮะยอดเยี่ยมที่สุดเลยล่ะฉันไม่ชอบการดำน้ำในกาแฟเลยจริงๆโอ้โอ้แฮมเบอร์เกอร์ฉันมีของว่างในหัวใจให้แกเสมอกินอาหารฟาสต์ฟู้ดกองทัพภูเขาเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ไรอันพร้อมที่จะรับคำท้าแล้วไม่มีอะไรจะอร่อยกว่าเบอร์เกอร์อีกแล้วล่ะ โอ้ my god โอ้ my god หมดแล้วมากๆเลยอ่ะท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อ ว้าวไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยอะราชาแห่งเบอร์เกอร์ ถูกต้องถูกต้องฉันดูแลที่นี่และนี่ก็คือสาวใช้ของฉันซอสมะเขือเทศฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะทำยังไงกับพวกเราบ้างว้าวเยอะชะมัดเลยฉันจะเอาเข้าปากได้ยังไงกันล่ะเนี่ยก็ต้องแน่นอนละเจ้าไก่อ่อนนายทำกับฉันไม่ได้แล้วเขาไปหาคนแบบนี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ยว่าแต่ฉันควรจะทำยังไงกับเขาดีล่ะเฮ้เธอนั่นไงล่ะฉันว่าแล้วไม่มีผิดไม่มีใครจะมาล้มล้างราชาแห่งเบอร์เกอร์ได้แล้ว <laughs> เจ้าคนจี้แพ้ โอ้ว้าวเฟรนช์ฟรายจ้าจ๋าฉันรอเธอมานานแสนนานแล้วนะรู้ตัวปะอ๋อว่าแต่ฉันจะเลือกชิ้นไหนดีนะเอ๊ะเอ๊ะดูสิเลือกฉันสิฉันอร่อยที่สุดในสามโลกเลยเออว้าวงั้นก็เป็นอันนี้ก็แล้วกันว้าวยาวมากเลยโถโถดูสิเขาไปก่อนแล้วอะอ๋อแย่จังว้าวดูสิ perfect สุดๆได้เวลาดำดิ่งลงไปในมายองเนสแล้วมานี่สิเร็วๆเธอผมขาวและดูดีมากๆเลยนะรู้ตัวปะว้าวอร่อยสุดๆกินต่อดีกว่าโอ้โหเอางี้จริงเหรอฉันเหลือตัวคนเดียวแล้วอ่ะไม่เห็นจะยุติธรรมเลยสองชิ้นนี้มันเหมาะกับซอสมะเขือเทศที่สุดว้าวว้าวสุดยอดนี่เป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเลยล่ะมานี่ซะดีๆเร็วๆเธอสองคนจะอร่อยกว่าเดิมเมื่อมีซอสมะเขือเทศโอ้ยแงวมีแค่นี้เองเหรออ่ะยังเหลืออีกชิ้นนึงนี่แล้วเธอก็ต้องกินกับวาซาบิโอ้ไม่เอานะไม่เอาทิ้งฉันไว้ในกล่องเถอะได้โปรดว้าวว้าวมันจะต้องเผ็ดมากๆแน่เลยอ่าเดี๋ยวก็รู้ว้าวเผ็ดสะใจสุดๆเฮ้เบ็ตตี้จ้าจ๋าดื่มโค้กหน่อยไหมอือฮึเอาสิฉันชอบโค้กดื่มเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเลยล่ะเธอจ๋าว้าวซาบซ่าสุดๆเลยอ่ะเยี่ยมเลยว่ามะสดชื่นสุดๆโอ้ยอึดอัดจังแล้วก็เขินมากๆด้วยโถไม่เอาหน้าโค้กเธอต้องทำได้เธอทำได้เชื่อดินี่มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยนะโอ้แย่แล้วสิท้องฉันเอาเลยเอาเลยได้เวลาแล้วแสดงเลยแบบนั้นแหละโชว์ของเธอออกมาเลยโอ้ยขอโทษทีจ้ะเบ็ตตี้ฉันไม่ได้ตั้งใจนะโถไม่เป็นไรหรอกจ้าเธอจ๋าฉันก็เป็นเหมือนกันแหละ ว้าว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 อินเทอร์เน็ตมีแต่อะไรก็ไม่รู้พี่ฉันอยู่นี่ได้เวลาทำให้ร่างกายอุ่นแล้วนะอู้ว้าวกลิ่นหอมชะมัดขนมปังหอมกรุบกรอบมานี่ซะดีๆแล้วแล้วไปเข้าเตาอบกันเถอะเนอะรอแค่อีกสักประเดี๋ยวเดียวขนมปังกรุบกรอบของโปรดของฉันเลยล่ะโอ้ในนี้ร้อนชะมัดเลยนี่คือเตียงทำผิวแทนอย่างนั้นเหรอเอออะไรกันล่ะเนี่ยกลิ่นอะไรน่ะฉันไม่อย่างนั้นเหรอช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยทำไมนานจังเล่นโทรศัพท์รอดีกว่าว้าวว้าวว้าวโอ้ my god เฮ้พอจะมีใครพาฉันออกไปจากที่นี่ได้บ้างเนี่ย ช่วยด้วย เอาเอาร้อน ฉันจะไหม้อยู่แล้ว ว้ายตายจริง ขนมปังไหม้ซะแล้วอ่ะโธ่โอ้ยเล่นโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง เออคงไม่อร่อยแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังพอจะมีวิธีอยู่นะ ก็ใช้ส้อมยังไงล่ะ เฮ้นี่ ขนมปังกรุบกรอบ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องห่วงไปหรอกจ้า ฉันเคยเจอที่แย่กว่านี้มาอีก ไม่ อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ ฉันว่าเราทำได้นะ ไม่เอานะฮะ หวังว่าเธอจะไม่บ้าจี้เนาะ อย่านะอย่า ปล่อยฉันไปเถอะ เอาอ้าว มันไม่ได้ผลนะฮะ ไปหาอย่างอื่นกินดีกว่า โอเค นี่ยังถือว่าโชคดีของนายนะเนี่ย อ๋อ ก็ว่างั้น เกือบเจ็บตัวแล้วเชียวเรา มาแล้วมาแล้ว เธอจะต้องชอบแน่เลยไลอัน ดูสิว่าฉันทำอะไรมา ว้าว ชีสแท่งเหรอ ของโปรดของฉันเลยที่รัก เราจะรักกันตลอดไป ใช่ไหม อะไรกันเนี่ย ฉันว่าเราตกอยู่ในอันตราย เขาต้องการอะไรจากพวกเรากันน่ะ โอ้ว้าว อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย จะกินอีกสักแท่งดีกว่าไหมเนาะโอ้แย่แล้วสิ เราเป็นชิ้นต่อไป พวกเขาจะทำให้พวกเราพลัดพรากจากกัน จับไว้ที่รัก อย่าปล่อยมือนะ ฉันเสียใจจริงๆ มันไม่ได้ผล เราต้องจากกันตลอดไปแล้วล่ะ ว้าว ฉันชอบแข่งรถสุดๆ เบ็ตตี้ กินไอติมหน่อยไหม หยุดเล่นก่อนเถอะนะนะ ยังกินตอนนี้ไม่ได้เธอจ๋า อีกนิดเดียว เร็วเข้าสิ กินเร็ว มันจะละลายหมดแล้วนะ พอได้แล้ว อย่าเพิ่งมากวนฉันสิ งั้นก็ตามใจนะ ฉันให้โอกาสเธอแล้วนะจะบอกให้ ว้าว ตื่นเต้นดีจัง เร็วเข้าสิเบ็ตตี้ อีกนิดเดียวเอง โอ้อย่านะ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ยโอ้ย วันนี้มันคงไม่ใช่ของฉันแหละ อันนี้กินไอติมนี้ซะ เบ็ตตี้ มันกำลังจะหล่นแล้ว ระวัง อุ๊บโอ้ย ว้าว ในนี้สบายดีจัง ทั้งอุ่นกายทั้งอุ่นใจ หวังว่าจะไม่มีใครมาทำลายวันพักผ่อนของฉันได้นะ อืม ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเธอเนี่ย เอานี่กระดาษทิชชู่ เร็วเข้าสิ เอามา เร็วๆ อย่าอย่านะ ได้โปรด ฉันจะไม่รบกวนคุณหรอก คุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารที่มีชีวิตของเราไหม คุณชอบอาหารชนิดไหนมากที่สุดเหรอ เบอร์เกอร์ พิซซ่า หรือว่าซูชิกันละจ๊ะ คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของพวกเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโออาหารที่มีชีวิตตอนใหม่ๆจากช่องทูม ทูม SELECT ยังไงล่ะ